สวัสดีครับ บอสโตนนท์วงบุญนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ
ต้องไปโดน
ต้องไปโดนฮะไม่ต้องแปลกใจวันทำไมวันนี้ผมถึงมา ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ครับ เมืองทองธานี ร้านไข่ข้นเสวยหรือว่านี่เอง ข้าวไข่ข้นมันกุ้งนี่เอง มาทำไมที่นี่ เดี๋ยวไปดูกัน วันนี้ผมจะมาแกล้งพี่เดย์จะแกล้งยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปดูในร้านดีกว่า ไป ชุดพร้อมแล้ว เอาละครับ ตอนนี้อาหารเราก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟให้พี่เดย์ดีกว่า แล้วเราไปวุ่นวายใกล้ๆแก ดูซิว่าแกจะจำผมได้ไหมไปกันดีกว่า อาหารได้แล้ว นี่ไง อาหารที่สั่งได้รับแล้วนะครับ
ครับผม โอ้ น่ากินจังเลย
รับอะไรเพิ่มไหมครับพี่
ฮะ
รับอะไรเพิ่มไหมฮะ
เฮ้ย
รับไข่คนแล้วรับคนไข่ไหมฮะ
เอ้ยทำไม
เอ้ย ไม่ใช่
เอ้ยทำไมเด็กที่ร้านนี้หน้ามันคุ้นๆน่ะ
พอดีเด็กที่ร้านนี้เขาคัดหน้าตามาเสิร์ฟฮะ
ถอดหน้ากากนะครับ
ไม่ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
บอสโตนนท์เอ้ยมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
มัน มา
เอ้ย มารับลำไพ่พิเศษเหรอ หรือยังไง หรือช่วงนี้โควิด ต้อง
โควิด
มาเป็นพนักงานเสิร์ฟ
ใช่ฮะช่วงนี้มีอะไรต้องทำให้หมดฮะ
เหรอ
ใช่พี่
อุ้ยดีจัง
ว่าแต่พี่รับอะไรเพิ่มไหมพอดีโต๊ะนู้นเขากินเสร็จแล้วผมต้องไปเก็บต่อพี่
อ๋อเหรอ คนเสิร์ฟเป็นบอสนี่ต้องรับเพิ่มเลย รับเพิ่ม งั้น
มา
เอาเมนูที่เด็ดๆในร้านนี้มาเลยนะครับ
ครับ
เขาแนะนำมาคุณผู้ชมเขาแนะนำมาว่าต้องมากินร้านนี้เลย
ใช่
นะ งั้นพี่สั่งเพิ่มเป็นอันนี้คืออะไรนะครับ
ไข่ข้นปูฮะ
ปูมันกุ้งใช่ไหมครับ
ปูมันกุ้ง
งั้นเอาไข่ข้นหมึกไข่เค็มมา ลาวาด้วย เอาแบบลาวา ข้าวไข่ข้นซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งข้าวไข่ข้นปูกะเพราต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อน งั้นเรากินโชว์เลยใช่ไหมเนาะงั้นเรากินโชว์ในรายการนี้เลย
ได้พี่ ได้เดี๋ยวผมเก็บโชว์ด้วย
ต้องไปโดนเลย จริงไหมเดี๋ยวทานด้วยกัน โอ้มาแล้วอุ้ยมาไวมาก ร้านนี้ไวหนึ่งสั่งมาแต่ปีที่แล้ว <laughs> มาพร้อมหม้อไฟเลย
มันกุ้งเป็นไง
นี่ไงมันกุ้งเป็นอย่างนี้เลย
ติด
แค่ชื่อเมนูเนี่ยก็น่าทานแล้วครับ แล้วพอแบบพร้อมเสิร์ฟแบบเนี้ย แล้วนี่
ครับเฮ้ยครับ
เสิร์ฟตั้งแต่เช้าได้ทานอะไรหรือยังเนี่ย
รอทานพร้อมพี่เลยฮะ
เอาจริง แล้วรู้ได้ไงว่าพี่จะมา เก่งนะเราเนี่ย
ผม ดักรอคนมาเลี้ยงข้าวตั้งแต่เช้าแล้วฮะผมก็เลยรอพี่มา
อ๋อ ได้ข่าวว่าพี่จะมาทานข้าวแถวนี้ใช่ไหมอ๋ออุ้ยข้าวซี่โครงหมูก็น่าทาน คุณผู้ชม น่าทานทุกอย่างเลยครับร้านนี้ เดี๋ยวเหลือกะเพราอีกอย่างหนึ่งเนาะ
เอ้ยน้องขอน้ำจิ้มด้วยนะน้ำจิ้ม
ไอ้น้องน้องขอน้ำจิ้มด้วยนะน้ำจิ้ม
รู้ว่าร้านนี้มีน้ำจิ้มแสดงว่าเคยมากินที่ร้านนี้
เคยมาครับ
แล้วเป็นไงครับบ้างครับร้านนี้อร่อยไหม
ก็อร่อยครับแล้วก็เดินทางมาง่ายด้วย
อยู่ริมถนนเลยเนาะ
อยู่ริมถนนในเมืองทอง
ใช่ใช่ใช่
เข้าทางด้านหลังก็มาทานบ่อยฮะ เรียกว่า ลองเกือบทุกเมนูแล้ว
เป็นไง
อร่อยครับพี่อร่อยอร่อยก็รสชาติของมันกุ้งเนี่ยคือเวลาเรากินเข้าไปเหมือน
อร่อยเนาะ
เรากินกุ้งจากตัวสดๆเลยอ่ะ คือเขาแกะมาให้ในนี้เลยครับบวกกับน้ำจิ้มของเขาจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมันก็จะออกมันๆตัดกับเปรี้ยวๆนิดนึง
น้ำจิ้มซีฟู้ด
รับอะไรรับน้ำจิ้มหรือรับหนูดีคะ
เอาน้ำจิ้มมาอย่างเดียวก่อน
รับ รับทั้งสองอย่างได้ไหม
นี่
มาทานบ่อยใช่ไหมครับ
ครับ
มาทานกับใคร
มาทางคนเดียว
แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
มาทานคนเดียวนะครับบอสมาทานคนเดียวนะ
ใช่ใช่ เราทานกันเลยไหมฮะ
เอาละครับตอนนี้อาหารครบแล้ว
ครับ
นะครับงั้นเรามาชิมเลยนะครับว่าร้านนี้จะอร่อยสมคำล่ำลือที่บอสบอกไหม
อร่อย
นะครับอันนี้ไหม
signature เขาเลยครับอย่างผมทานเนี่ยผมก็จะตักมาใส่จานแบ่งก่อน
เนาะ อ่าฮะ
นี่นะ แล้วก็เทเอา
อ๋ออย่างนี้ก็ได้เนาะ
ครับ
นี่คุณผู้ชม นี่คือเนื้อปูใช่ป่ะ
ใช่ปูเป็นก้อน
เฮ้ยเนื้อปูเป็นก้อนๆเลย งั้นไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงผมกินก้อนนี้แหละพี่จองก้อนนี้นะ
เอาไปพี่
คุณผู้ชมเอ้ยนี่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 
นี่
แล้วก็เอาน้ำจิ้มราดเนาะ
แต่ถ้าใครสะดวกแบบราดไปในจานก็ได้เหมือนกัน
คุณผู้ชม จะอร่อยสมคำล่ำลือไหม
ต้องลอง
ต้องไปโดนเราวันนี้
ครับ
มาโดนแล้วนะครับชิมดูเลยครับ
ละมุนนี่เป็นไง ละมุนอยู่ในลำคอ
อร่อย
อันนี้กล้องหลัก
อร่อยมาก
เป็นไงเฮ้
เนื้อปูเขานะเวลาเคี้ยวเนี่ยเรียงเส้นเลยครับไข่ข้นเขาเนี่ยที่ราดด้วยมันกุ้งจริงๆเขาราดแบบไม่เสียดายเลย
ใช่
ให้ลูกค้ากินแบบเต็มที่เลย
ไม่ใช่มาเป็นน้ำๆนะมาเป็นแบบ
เนี่ย
ก้อนๆ
คุณผู้ชมเอ้ย
ที่เห็นยืดๆนั่นคือน้ำไข่นะคะ
น้ำไข่ของอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่น้ำไข่อ่ะ
ไข่ที่ราดตรงนี้นะ
กุ้งหากุ้งหากุ้ง
นี่คุณผู้ชม อันนี้ชิมแบบยังไม่ต้องใส่น้ำจิ้มนะ
หมับ มันละมุนนี่
แล้วกัดโดนหัวกุ้งนิดๆน่ะนิดๆน่ะอร่อย ต้องไปโดน จริงๆ
ครับ
เนี่ย กินอีกแล้ว <laughs> มันกินเองอัตโนมัติน่ะดูดิ นี่เราราดน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้าง
ได้
เผื่อตัดเลี่ยนนะครับ
ครับ
อร่อยคุณผู้ชม
ถ้าพาน้องๆหรือว่าพาเด็กมาเนี่ยจะชอบมาก ถ้ารับรองว่าถ้ามาร้านนี้แล้วพาเด็กๆมาเนี่ยชอบแน่นอนนะ
อย่างพวกเรานี่เรียกว่าเด็กไหม
นิด เราผ่านมาแล้วนิดนึงฮะ
ผ่านมาแล้วนะน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็รสชาติคนไทย
ครับ
อร่อยครับอร่อยเลยแหละอันนี้เป็น่
นี
ซี่โครงหมูเนาะ
ซี่โครงหมู
นี่คุณผู้ชมชอบกินซี่โครงหมูมากหรือเนื้อติดกระดูกนี่แหละครับเนี่ยนี่คุณผู้ชมผมรู้เลยอันเนี้ย เขาใส่น้ำผึ้งไปด้วยถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแต่ประสบการณ์การทำอาหารตั้งแต่อายุ8ขวบเนี่ยเราว่าใช่เขาใส่น้ำผึ้งไปด้วยใช่ไหมครับด้านหลังกล้องบอกเลยว่าใช่หวานแบบธรรมชาติ
นะ หวาน อ่า
หวานจากน้ำผึ้งก็ยังได้ประโยชน์จากการทานน้ำผึ้งนะครับในเมนูนี้
อืมอืม
ไปอีกด้วยว่าเป็นคนชอบทำกับข้าวไหมทำอาหารชอบไหม
ทำได้เป็นบางอย่างครับ
อย่างเช่นทอดไข่
มาม่า
ไข่เจียวมาม่า <laughs> ชอบให้บางคนทำให้กินใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
คนนั้นคือ
แม่
แม่
ยังไม่มีเจ้าของนะครับนะหัวใจยังว่างนะหัวใจยังว่างจะมีใครบ้างจับจองนี่
อ่า เดี๋ยวพา เดี๋ยวพามากินไข่ข้น
<laughs> เดี๋ยวบอสพามากินไข่ข้นนะสาวๆ
อืม
อ่ะเดี๋ยวชิมเมนูนี้เลยนะครับ
ครับ ความหนึบความกรอบเนี่ยกำลังพอดีเลยนะไม่นะ
หนึ่ง หวานน้ำผึ้ง
อืม
สองกระดูกหมูเนี่ยเขาจะมีความกรอบอร่อยเลยแหละครับคุณผู้ชมอันนี้ปลาหมึกไข่เค็มลาวา
ครับ หมึก ปลาหมึกนี่ใหญ่กว่านิ้วโป้งเลยนะ
ใช่ เออว่ะจริงด้วย
อ่า
จริงด้วย
อ่า
มาชิมเลย
ครับ เออ
คุณผู้ชม
อืม รสชาติแตกต่างกับอันนี้เลยนะครับพี่
รสแตกต่างกัน feel เหมือน ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
อ่า
แต่ราดอยู่บนข้าว
อ่า
feel ประมาณนี้
ครับแล้ว
นุ่มละมุนลิ้นเลย
รสชาติคือไข่เด้งออกมาเลยครับ
ใช่ปลาหมึกสดมาก
อ่า
สดจริงๆนะ
มา
ไม่พอต้องกินอีกคุณผู้ชม ไข่เค็มอร่อย แต่พอทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย
ครับ
มันจะไม่เลี่ยนต่อไป
นะ
นะนี่เลย
ใบกรอบ
ข้าวไข่ข้นกะเพรากุ้งผมเชื่อว่าเมนูกะเพราเนี่ยเป็นเมนูที่ใครหลายๆคนเนี่ยก็ ชอบสั่งอยู่แล้ว
ใช่ คู่บ้านคู่เมืองเลยดีกว่าฮะ
ใช่ใช่เนาะนึกอะไรไม่ออกก็กะเพราไก่กะเพราหมูนะครับคุณผู้ชม
<laughs> ใช่ ใช่ฮะ
นี่เราชิม นะครับโดยที่ยังไม่มีกุ้งนะผมอยากจะชิมรสชาติ
อ่า ครับ
รสชาติดีเลยอ่ะ อร่อย อร่อยเลย
เออ รสชาติเหมือนใบกะเพราเลยมันก็ใบกะเพราเนี่ย
<laughs>
ไม่จะบอกว่า คือมันได้กลิ่นของกะเพราเข้าไปช่วยใครที่ชอบทานพวกกะเพราอยู่แล้วเนี่ยผมมันน่าจะชอบเลย
กุ้งสดไหม นะครับ ถ้ากุ้งสดน่ะจะเด้งจะหนึบแล้วแหละครับ กุ้งจะมีความเด้ง
อืม
ความหนึบรสชาติดีเชียวคุณผู้ชม กะเพราเนี่ยจะไม่เผ็ดมาก
อืม
กลางๆนั่นแปลว่าคนทั่วไปเนี่ย
ทานได้
ทานได้ใช่ปกติเป็นคนชอบกินชอบทานอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ชอบทานพวกอาหารพื้นเมืองอยู่แล้วพวก
อ๋อ
สมุนไพรพวกไอ ใส่เป็นพวกธัญพืชหรือว่าอะไรที่มันให้กลิ่นเนี่ยจะชอบแล้ว
เป็นคนเข้มๆแบบนี้
ครับ
เป็นคนพื้นเมืองที่ไหนครับเนี่ย
พื้นเมืองเชียงใหม่ฮะเมืองเลยฮะ
คนเชียงใหม่ คนกำเมืองกะ
คนกับเมืองกัน <laughs>
<laughs> ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า
ใช่ ใช่ฮะใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
คนเมืองคนเมือง
อ๋อคนเมือง
ครับ
แต่หน้าแลดูเหมือนคนใต้เนาะ
คนใต้
ผิวเผล
เนาะ
หิวให้มาเหมือนคนใต้
เออ ดูความเข้มอะไรเงี้ยบอสเข้าวงการมาได้ยังไงครับ
เริ่มจากผมไปเดินถนนคนเดินก่อน
อ่า
แล้วมีสมัยนั้นเขามีแมวมอง
ครับ
มีแมวมองมาให้
อืม
เราลองไปประกวดงานหนุ่มสุขภาพดีเราก็ไปประกวดฮะแล้วพอเราไปประกวดเนี่ยพอดีว่ามีพี่เอสุภชัย
เป็นกรรมการอ๋อเหรอ
เป็นกรรมการใช่ครับก็เลยเจอแล้วแกก็ ชักชวนเข้ามาในวงการอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ อืม
ตัดสินใจอยู่ประมาณปีกว่า2 ปีฮะก็เลย
ทำไมถึงใช้ระยะเวลาตัดสินใจนานจัง เพราะตอนนั้นพี่เอยังไม่ค่อยดังหรือว่ายังไงครับอ๋อดังแล้ว
คือ อุ้ยดังแล้วดังแล้วไปตัดสินใจนานเนี่ยเพราะว่าเรา
อืมเรียนอยู่หรือว่ายังไง
ไม่ได้เรียนด้วย
อืม
<laughs> เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับในวงการเลยจู่ๆเราจะมาเราก็กลัวว่าจะเจอคนหลอกอะไรหรือเปล่าเพราะเราเป็นคนต่างจังหวัดไงก็คิดไปเรื่อย
อืม อืม อืมอืมอืม อืม
อยู่ที่เชียงใหม่เราก็ไม่ได้อะไรเราก็เลยแบบ
อืม
มาตายเอาดาบหน้าที่กรุงเทพดีกว่าก็เลยมาอยู่กับพี่เอนะฮะ
ทำไมถึงใช้คำว่าไปตายเอาดาบหน้า ตอนนั้นทำอะไรอยู่
ตอนนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยฮะคุณพ่อเพิ่งเสีย
อืม
อายุ15เราไปเรียนปวชได้แค่ปีแรกแล้วพ่อเสียเลย
อืม อืม
เราก็ไม่ได้เรียนเลยพี่ก็คือ
อืม
ต้องขอขอบคุณอาชีวะเชียงใหม่ด้วยที่เขาให้ทุนเรียนหนังสือตอนนั้นใช่เขาก็ให้เรียนฟรี
ครับ ว้าว ขอบคุณอาชีวะเชียงใหม่นะครับ
เรียนฟรีเสร็จเราก็ เหมือน ทำงานด้วยเรียนด้วยอะไรเงี้ยเราก็หยุดเรื่องเรียนไปเลย
อืม
แล้วพอกลับมาอยู่กรุงเทพก็เลยกลับมาเรียนใหม่
อืมอยู่ในสังกัดในการดูแลของพี่เอเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
ครับ ก็เก็บตัวอยู่โอ้ยพักใหญ่เลยพี่เก็บ
เหรอ
ให้ปีกว่า2 ปีจนแบบเรา ท้อนะหนีกลับไปหลายรอบเหมือนกันนะ
ว่าทำไมปีกว่า2 ปีทำไมเรายังไม่ได้งานอีกใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็ท้อเราก็หนีกลับไปนะ
อืม อืม
<laughs> พี่เอเขาก็ไปตามให้คนไปตามกลับมาใช่ดื้ออยู่เหมือนกันนะ
อ๋อไปตามด้วยเออ เออเออเห็นอย่างเงี้ยดื้อเออระหว่างเก็บตัวพี่เอให้ทำอะไร
วิเรียนหมดเลยเรียนแม้กระทั่งเข้าสังคมแบบกินข้าวไงฮะเขาสอนหมดเลยชุบตัวอยู่ในนั้นอ่ะ
ผมอย่างงี้พี่เอเอาพี่เดย์ไปเก็บตัวได้ไหมพี่เอ
อ่า แบลลี่อาจจะไม่ได้เกิดก็ได้เฮ้ยโอ้โห
อ่ะ อ้วนมาแรงนะครับเทรนอ้วนมาแรง
เออ อ่า
แต่ที่ผมรู้จักบอสโตนนท์นะครับ
ครับ
เรื่องแรกเลยนะครับก็คือหัตถา
อ่า
เพราะว่าเราชอบบทประพันธ์เก่าๆเล่นด้วยแล้วเป็นคุณพจน์
อ่าครับ
จำได้ใช่ไหมในคือหัตถาของพิภพแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมจำได้จำบอสได้ก็คือ
ใช่ฮะ ใช่
อายาลักษณ์
อายลักษณ์
คือเราชอบเวอร์ชันเดิม
อืมอืม
ขอโทษที่เปรียบเทียบกับเวอร์ชันใหม่
ครับ
เราก็มาดูเพื่อเปรียบเทียบกัน
อืม
แล้วบทเนี้ยบทที่บอสเล่นน่ะคือเทิดศักดิ์เทิดศักดิ์จะเป็นบทที่แบบ ก็ค่อนข้างกดดันเหมือนกันเพราะว่าต้องจับแม่ตัวเองคือคุณสนดันไปฆ่าบ่าวในเรือน
ใช่ยาก อ่า
แล้วก็ต้องคดีขึ้นมา
ที่นี่อ่าครับ
แล้วคนที่ดูคดีนี้ก็เป็นเรา
ใช่
มีผลงานละครเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
นะแต่ก็ขึ้นชื่อนะครับอีกหนึ่งเรื่องก็คือเพลิงพระนาง
อ่าสร้างชื่อเลยล่ะ
สร้างชื่อเลยนั้นเล่นเป็นบทรับบทเป็นเจ้ามันฟ้าใช่ไหมเป็นไงบ้างครับสนุกไหมหรือยากไหมพีเรียดเรื่องนี้
ครับ ใช่ใช่ ยากเลย เพลิงพระนางนี่ผมว่าเป็นเรื่องที่บทละครอ่ะยากที่สุดเท่าที่เล่นมาละเรื่องของความกดดัน
อืม
มันจะมีฉาก ที่เขาเรียกว่าฉากปราบเซียนก็คือฉากขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์
อืม อืม
โอ้โหยากมาก
ตอนนั้นตอนขึ้นไปบนบัลลังก์เพราะตอนนั้นเราเป็นเจ้ามันฟ้า
อ่า
ก็ได้ขึ้นครองราชย์เนาะ
ไปทำการบ้านซีนนั้นเนี่ยคือ ทำความเข้าใจอยู่อย่างนั้นนะฮะทำจนแบบ
อืม
เรามั่นใจแล้วว่าได้แล้วพอวันที่ถ่ายจริงๆเนี่ยคือเราขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์แล้วเราเล่นซีนนั้นได้
เออ take เดียวผ่าน
ผ่าน
ว้า
จริง
take เดียวผ่านเลย
บทประมาณ2หน้าฮะ
เออใช่
เป็นครั้งแรกที่ พูดจบปุ๊บคัดปุ๊บ
เออ
มุมที่เรานั่งคือมันบนบัลลังก์ฮะแล้วสองฝั่งก็จะเป็นคนแบบ
เออ อ่าฮะ อ่า อ่าอ่าอ่าใช่
พี่อ้ำโอ้โหแต่ละคนรุ่นใหญ่ทั้งนั้น
ใช่ พี่อ้ามพี่ยุ้ย
พอคัดเสร็จทุกคนหันมาแล้วปรบมือนี่คือแบบ อ๋อความภาคภูมิใจมันเป็นอย่างนี้การที่เราเป็นนักแสดงแล้วเราตั้งใจทำอะไรจนสุดแล้วแบบ
อืม
ได้รับเปรียบปรบมือคือมันแบบ
อืม เนาะ
มันปิติในหัวใจเลยนะพี่
มันที่สุดเออเออพูดแล้วจะร้องไห้นะ
<laughs> จะร้องไห้
พูดแล้วก็จะร้องไห้ต้องบอกว่าพี่รู้จักกับคนเขียนบทเรื่องนี้
อ่า
เป็นระดับอาจารย์นะมาเขียนบทเพลิงพระนางเนี่ย
โอ้ย
ภาษาดีแล้วก็เป็นภาษาที่เราไม่รู้จักจริงๆยากมากเรื่องเนี้ย
ครับ ผมจำได้เลยว่า รีดนาทาเล็ดเนี่ยไม่เคยรู้จักเลย
อ๋อ
มันรู้จักกับเรื่องนี้แล้วอ๋อแปลว่าการขูดรีด
อ่าอ่า อ่า มันเป็นคำเก่าขุนฤทธิ์ประชาชนนะจามันฟ้า
อ่า
สร้างชื่อมากในเรื่องเพลิงพระนางนะครับแล้ว
ครับ
ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ตอนนี้มีถ่ายทำ อยู่หลายช่องเลยฮะ
ครับอ๋อเป็นนักแสดงอิสระแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จ้างงานน้องบอสได้นะครับ
ได้
ติดต่อมาผ่านรายการเราก็ได้
ได้
นะ
แล้วก็เรื่องล่าสุดนี่กำลังจะถ่ายทำแล้ว
<laughs> คือเรื่อง
แม่นาคพระโขนง2021ฮะ
ว้าวแม่นาคพระโขนง2021 โอ้โห
อ่า ปิติมากเลยต้องขอบคุณเขาเลยที่ทำให้มีวันนี้ได้
จริงเหรอผู้จัดใคร
พี่เลย
พี่กับพี่เอมมี่
พี่เอมี่
นะครับแล้วก็ทีมผู้บริหาร YAMA entertainment
ใช่ ก็เป็นเรื่อง แม่นาคพระโขนงแต่ว่าที่เรารับเนี่ยเพราะว่าเวอร์ชันที่ผ่านๆมาเนี่ยเราไม่เคยเห็นตัวร้าย
ใช่เราไม่เคยเห็นตัวร้ายและเรายังไม่เคยเห็นพูดได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะนิดนึงนิดนึง
พูดได้เนาะ แล้วเรายังไม่เคยเห็น ไปดูดีกว่า
ฟัง ยังพูดไม่ได้
เล่นเป็นตัวร้าย
ครับ
บทนี้แปลกด้วยแล้วเป็นบทที่ใหม่มากๆเลยเพราะว่าเป็นการตีความแบบใหม่ด้วย
ใช่ใช่
นะครับแบบใหม่ในเรื่องของสิ่งเนี้ยเรื่องของวิธีเขียนแบบนี้นะครับ
ขอแอบกระซิบได้ไหมว่าใครเป็นคนเขียนบท
ได้ คนเขียนบทก็คือคนเขียนบทเพลิงพระนางนั่นแหละครับ
เฮ้ ย
อาจารย์พินโยของเราเขียนบทเพลิงพระนางนั่นแหละครับมาเขียนบทแม่นาคพระโขนง
ครับ
เวอร์ชั่น 2021 นี้
ครับ
นะครับ พอรู้ว่าเล่นเป็นตัวร้ายเราเคยเป็นพระเอกมาก่อนเนี่ยเคยแบบเลือกบทไหมอะไรอย่างนี้ไหม ไม่ได้นะฉันต้อง ขึ้นแท่นเป็นพระเอกอย่างเดียวไม่รับบทร้าย
ไม่ ฮะคือจริงๆอย่างที่บอกว่าผมได้โอกาสที่ได้เล่นเป็นนักพระเอกแต่ว่าเอาความจริงก็คือเราสนุกกับการแสดงเราสนุกกับ
ครับ
ศาสตร์ด้านนี้เราถือว่าเขาเป็นอาชีพฮะ
ครับ
แล้วอาชีพเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นว่าคุณมีอาชีพพระเอกคุณต้องเป็นพระเอกเนี่ยผมมองว่ามันคืออาชีพนักแสดง
อืม อืม
ยิ่งผมได้ลองเล่นหลายๆบทมันยิ่งสนุกกับผมมันไม่จำเจมันได้เหมือนเราได้ทำอะไรใหม่
อืม เป็นนักแสดงโดยสายเลือดแล้ว
ๆใช่ฮะจาก
เพราะว่านักแสดงเนี่ยสามารถแสดงได้ทุกบทบาท
ใช่ฮะ
เนาะ แต่ซีรีส์วายยังไม่รับใช่ไหม
ยังแต่ถ้าแบบเรียกร้องกันเยอะๆก็อาจจะมีพิจารณาไม่รู้จะไปเล่นกับเขาได้หรือเปล่า
เอาล่ะครับก็ติดตามน้องบอสนะครับในละครเรื่องแม่นาคพระโขนงในเวอร์ชั่น
ครับ ครับ
2021 นี้ด้วย
พี่เดย์ก็เล่นนี่
สอนข้าพเจ้าด้วยนะครับสอนข้าพเจ้าด้วยนะ
อุ้ยมีนักแสดงเก่งๆอีกหลายคนในเรื่องเลยฮะ
ใช่ ใช่ครับข้างเลยไม่ว่าจะเป็นคนที่ปะทะกันก็คือพี่มาก
พี่มาก
นะครับก็คือนิวชัยพล
นิวก็อย่างที่ไปมาเขาบอกว่ามีเรื่องของบู๊ด้วยนะ
มีบูด้วย
มีพายเรือบู๊กันสู้กันแบบโอ้โหแล้วคือเหมือนอย่างที่บอกไปว่าเราเคยดูแม่นาคมาหลายเวอร์ชั่น
ครับ
แต่เรายังไม่เคยรู้เลยว่าจริงๆแล้วตัวร้ายในเรื่องจริงๆเนี่ย คือใคร
ครับ
มันเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่เรามองว่าเออเว้ยแปลกใหม่ดีใช่ฮะ
ครับ ซึ่งจะอยากจะบอกนะครับ เผยนิดเดียว
อืม
ตัวร้ายก็มีหัวใจ
ใช่ฮะ
ตัวร้ายก็มีความรักนะ
ใช่
ตัวร้ายก็รักเธอนะจ๊ะ
อ่า
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เผยได้แค่นี้
อ่า
เนาะเผยได้แค่นี้ก็ติดตามน่าจะ
ฮะ
on air ช่วงประมาณกลางปีนี้
ฝากด้วย อ่าครับ
นะครับผม เนาะอ่ะเหลืออีกหนึ่งอย่างที่เรายังไม่ได้กินคือต้มยำมันกุ้งมะพร้าวอ่อน
อ่า
นี่คุณผู้ชม ร้อนๆเลยครับ ร้อนๆเลย โอ้โหกุ้งตัวใหญ่มากคุณผู้ชม
นะฮะ
นี่
ข้นด้วยนะฮะดูน้ำดูน้ำ ดูน้ำ ไม่ใช่ว่าน้ำแบบ
น้ำข้นคักเลยครับ
อ่า
มันกุ้งแหละเนาะ
มันกุ้งเนี่ยแหละครับข้นคักเลยนะ
มันกุ้งมันกุ้ง
นะน้องนะ
ครับ อ่า คล่องคลอแน่นี่ฮะพี่
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับเห็นการบรรจงเสิร์ฟแบบนี้
ครับ
จริงๆแล้ว เคยผ่านการเสิร์ฟหรืองานบริการเสิร์ฟแบบนี้มาบ้างไหมครับ
เคยช่วยคุณแม่ครับที่ร้านใช่
เอาเหรอ งั้นก็ใส่ชุดเสิร์ฟนี่ก็ถูกต้องแล้วนี่
ถูกฮะ
เคยช่วยคุณแม่คุณแม่เปิดร้านอะไรครับ
เปิดร้านน้ำเงี้ยวครับ
ขนมจีน
ช่วยใช่ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ที่ไหนครับ
เมื่อก่อนเปิดอยู่ที่กรุงเทพไหมล่ะครับใช่อ่ะ
เชียงใหม่ อ๋อเหรอ เดี๋ยวเราชิมเลยครับ
ครับยังไงพี่ อืม
ร้อน
ร้อนร้อนร้อนแหละร้อนแหละผมว่าร้อนแหละ
คุณผู้ชม อร่อยตรงมันกุ้งนี่แหละ
อ่าครับ
รสชาติต้มยำก็คือต้มยำเลย มีความเปรี้ยว เปรี้ยวนำ นะครับ เผ็ดไม่เผ็ดกำลังดีเผ็ดไม่มากเลย
อืมเรียกว่าถ้าใครชอบแบบความเข้มข้นแบบแน่นๆเนี่ยแนะนำเลยฮะต้มยำกุ้ง
อร่อยมาก
แน่นๆเลย
เมนูนี้อร่อยมาก
อืม
ถ้ามาที่นี่ต้องสั่งทานครับ
อืม
จริงๆ
number one เลยไหมคะ
number one ยืนหนึ่งนะน้องนะ
ครับ
<laughs> เป็นมั้งครับได้มา ต้องไปโดนในวันนี้
ถือว่าร้านเนี้ยมีคนแนะนำผมมาแล้วก็พอพี่มาบอกว่ามาร้านนี้ก็เลยเอ้ยโอ้เออดีเพราะว่าเราก็เคยมาอยากจะแนะนำ
เคยทาน
ของอร่อยอร่อยให้คนดูได้ทานกันอ่า
นะครับผมก็
ครับ
ยังไงฝากติดตามรายการต้องไปโดนนะครับ
อืม
ใน YouTube นะครับช่อง YAMA นะครับแล้วก็เพจ
อืม
ต้องไปโดนนะครับซึ่งเราก็จะแจกทองนะครับจริง
ฮะ
จะแจกทองสำหรับคนที่แชร์
อ๋อเออครับ
ดูคลิปแล้วก็แชร์ นะครับ เดือนละ2รางวัล
อืม
นะครับเดือนละ2รางวัลติดตามได้ผมจะไลฟ์สดแล้วก็แรนดอมแจกทองสำหรับคนที่แบบแชร์คลิปดีๆคลิปนี้นะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับรายการต้องไปโดนนะครับ
ครับ
ผมเดย์และน้องบอสตนนท์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเราทานอาหารต่อเลยครับผมแต่วันนี้สวัสดีครับ
ครับอ่า สวัสดีครับ
กินต่อ
ใช่